สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ได้ละของเราหิวไปแล้ว พี่จูงมาทางพี่จูงมาทางป่าพี่ จูงมาทางพี่
จุ่มยายทวดไปส่ง
ไปจุงไปก่อน ไปจุงไปจุงก่อน
นม เดี๋ยวไปยายทวดก่อน มาใหม่นะคะบอกยายทวด สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีสวย
ดีค่ะ
โตเกียวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทวดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ วันหลังมาใหม่นะคะยายทวดไปทวดสิ จะมาด้วยไปด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยายทวด
ไปแล้วค่ะยายทวดกลับบ้านแล้วค่ะค่ำแล้วค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ